คนรถไฟรวมพลังสวมเสื้อสีชมพูส่งกำลังใจวันแห่งความรักให้กับทางคุณนิรุฒมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมลุ้นให้นั่งผู้ว่าต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับหลังจากมีผลงานเป็นที่ยอมรับของพนักงานไปติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณพิเศษศรีสวัสดิ์ครับ
เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.กว่า 100 คนได้รวมตัวกันสวมเสื้อสีชมพูชูป้ายเดินทางมาที่ตึกบัญชาการรถไฟเพื่อแสดงความขอบคุณและให้กำลังใจนายนิรุฒมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนที่ 19 ในโอกาสที่เข้ามาบริหารงานรถไฟจนจะครบ 4 ปีเต็มในวันที่ 24 เมษายนที่จะถึงนี้ และในโอกาสที่นายนิรุฒจะหมดวาระการทำงานในเดือนเมษายน 2567 พนักงานทุกคนต่างพร้อมใจที่จะสนับสนุนให้นายนิรุฒมณีพันธ์ได้ทำหน้าที่ผู้ว่าการรฟท.ต่อไปอีกหนึ่งสมัย นายนิรุฒมณีพันธ์ถือว่าเป็นผู้ว่าการรฟท.คนนอกคนแรกที่อยู่จนครบวาระ 4 ปี ซึ่ง 4 ปีที่ผ่านมานายนิรุฒก็ได้เปลี่ยนรถไฟไทยสู่ความทันสมัยอย่างเป็นรูปธรรมทั้งการเปิดให้บริการสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ให้เป็นสถานีของรถไฟทางไกลโดยยังคงให้บริการรถไฟสายใกล้บางส่วนไว้ที่สถานีหัวลำโพงส่งผลให้สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั้งรถไฟสายสีแดงรถไฟทางไกลและในอนาคตก็จะรองรับรถไฟความเร็วสูงอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีผลงานการก่อสร้างรถไฟทางคู่ในเส้นทางสายใหม่ที่ประชาชนต่างจังหวัดรอคอยมานานหลายสิบปีเช่นรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของและเส้นทางบ้านไผ่มุกดาหารนครพนม และด้วยโครงข่ายกว่า 4,000 กิโลเมตรและมีทรัพย์สินที่ดินอันประเมินค่าไม่ได้อยู่ทั่วประเทศรฟท.ยังมีเมกะโปรเจกต์มูลค่ามหาศาลที่อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดอนาคตโลจิสติกของไทยรวมทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาหนองคายและระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ประวัติของนายนิรุฒเป็นชาวจังหวัดลำปางโดยกำเนิดระบุก่อนหน้านี้ว่าชีวิตผูกพันกับรถไฟเพราะว่าบ้านเกิดอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟของจังหวัดลำปางเวลาจะไปเรียนหนังสือจะต้องผ่านทางรถไฟทุกวัน นายนิรุฒปัจจุบันอายุ 55 ปีเรียนจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงหลังจากนั้นจบเนติบัณฑิตไทยและปริญญาโทด้านกฎหมายอีก 2 ใบที่สหรัฐอเมริกาเคยเป็นอัยการและเคยเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่รามคำแหงเคยทำงานที่การบินไทยและธนาคารกรุงไทยก่อนที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยสมัยแรกเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับพิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน